กับเอมอนนะคะ เรามากันที่วัดหงส์ทองค่ะ เป็น Unseen Thailand นะคะวัดอยู่กลางทะเลเลยค่ะ
บางนานะจ๊ะ ไม่ไกลเท่าไหร่ออกไปทางสมุทรปราการนะ
เอมอนครับ สนุกไหมครับ
การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ ขับรถตาม
วันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันนะครับ
จีพีเอส มาเรื่อยๆเลย เขียนว่าวัดหงส์ ทองนะคะ
Unseen in Thailand นะคะผม
อยู่ทางฉะเชิงเทรา แต่ว่าการขับรถของเรามาก็วิ่งเลียบบางนามาเรื่อยๆนะออกไปทางสมุทรปราการมากกว่า
เอมอน วันนี้มาวัดหงส์ทองนะคะ
บรรยากาศก็สบายๆ อยู่ริมทะเล แล้วก็มีวัดมีที่ปฏิบัติธรรมนะคะ
เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบแล้วกันนะ
ไปชมบรรยากาศกันเลย
มา น่ารักจังเลยป่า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 ถ่ายรูปกัน
ยายยาย
ยายอยู่นู่น ยายเดินเล่นอยู่ ป่าป่าป่า ยายอยู่นี่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันป่ะ อ้าว
ตกน้ำลูก ต้องเดินระวังหน่อยนะลูกนะ พ่อจูงพ่อจูง
ไปดูปูแล้ว
มาอยู่ตรงนี้ก่อนครับอ่าน้ำมาอยู่นี่
ยาย
ก็มาทำบุญกันได้ค่ะ
เอมอนครับ
หวัง
ไปดูปูเหรอ
เฮ้ยหน้ากากม่อนหล่นอยู่ไหนอ่ะอ๋ออ๋ออยู่กับยาย
อะไรเนี่ย
พ่อต้องจูงนะ อืมตัวใหญ่โอ้ลอยไปตรงนู้นนะปูวิ่งเต็มพื้นเลยอ่ะ ปูเต็มพื้นเลย
เขตอภัยทานไง ไม่ได้ยิน แม่ อาทิตย์ที่แล้วแม่มาน้ำขึ้นหรือน้ำลง
เป็นเป็นแบบนี้เหรอครับ อ๋อตอนแม่มาก็ก็เป็นแบบนี้เหรอครับ
แม่เอามาตอนเที่ยงบ่ายโมง เขาอยู่สองชั่วโมงอ่ะน้องมดบอก
หรอ เออแต่ลมมันมีลมตลอดอะอยู่นาน
Unseen in Thailand
แล้วนี่มันตึกอะไรเนี่ย
ชอบไหมคะน้ำไม้
อ๋อตึกนี้ยังสร้างไม่เสร็จกำลังสร้างอยู่
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบชอบ
วิวดีเนาะ วิวดีมาก ธรรมชาติ Unseen in Thailand นะคะ วัดหงส์ทองนะคะ วันนี้มาถึงกันจนได้นะคะ
กลัวปล่อยยายน้องม่อน โอ้โห ดีจัง
ไทยแลนด์นะคะ วันนี้มากันที่วัดหงส์ทองนะคะ
อันนี้เขากำลังสร้างตึกอะไรไม่รู้เนี่ยสร้างไม่เสร็จ สร้างอยู่
สร้างเหมือนหอโหวตเลยอะ
เออใหญ่
มาที่วัดหงส์ทองกันนะคะ อันนี้วิดีโอนะคะ
เนาะเขามีเรือน่ะเห็นป่ะเรือ
เออน่ะ เรือเขาหาปลา
เรือเขาหาปลาน่ะ
หาพวกหอยแครงอ่ะ เนี่ยหอยแครงอยู่แบบพื้นดินแบบเนี้ยครับ ใช่ป่ะ เขาจับหอยแครงป่ะ
ใช่ หอยนางรม หอยแครง ปูเปอ
เนี่ยหอยแครงอยู่ตามไหลอ่ะ
นกน่ะนก
งู นี่มาดูครับนี่งู ไม่ใช่ปลาไหลนะนี่งู
เพราะว่า
งูนี่งู งูมันมากินปูม่อน
เขตอภัยทานไง
ดูดูงูอุ้ยมันลงดูปู มันจะลงไปจับปูในรู
เนี่ยเขตอภัยทานแท้ทรูค่ะ กลัวอะไรล่ะ
น้ำปะ แต่นี่มัน เออ นี่มันเป็นน้ำกร่อยนะเนี่ย น้ำเค็ม ปากน้ำ
มอน มานี่เดี๋ยววิ่งมานี่เด้ วิ่งมาหน่อย วิ่งมาหาแม่เร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
กินข้าวริมเลลิชิลกว่านี้มีอีกไหม
อร่อย อร่อย คือลงไปลูกข้าวกินได้คือลงไปเออไม่ต้องคายลูกเออคือลงไปข้าวสองเม็ดคือลงไปเออ
เจริญอาหาร วันนี้เจริญอาหารนะคะ กินข้าวริมทะเลนะคะ
ต้องกินนะ